ได้
หูไงโดนต้องหูไหมนั่นไงหันหน้าเลยถึงขั้นหันหน้า
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แล้ว
เฮ้ยเด็ก
แพ้
မပေးရင်ညစ်တတ်တာက ရှင်းရှင်း ပြော
มีเด็กด้วย
นะครับครับ
อ่ะตรงไหน
ဖြစ်ပေါ် မပေးချင် လို့သမီးကိုညစ်တာရှင်းရှင်းပြောမင်းအဲ့လို ညစ်ထားရင်အဲ
ตา โอ้ย เจ็บนะ
โอ้ย
ကြံမေ့သွားမယ်
เกี่ยววะ
เจ็บไหม
ได้อยู่
เกี่ยววะ
ได้อยู่ได้อยู่
เหล็กสี่ฮะ
ผมแล้วกันผมแล้วกัน
ปวดผมมันจะไปเจ็บอะไรอ่ะอุ้ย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 
กลัวเขาเจ็บอ่ะกลัวเขาเจ็บ
ဒီ လုံးဝ အာမနာ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ညစ်အားနာ လို့
โอ้ยอ่ะ
ဟာကြည့်
ตรงไหนเจ็บสุดเอาว่าสั้นบอกมาเลย
အဲ့မျိုး ကြတော့ဘာသာတောင်း လို့
ปาก
จมูกเหรอ
အမေမကောင်းပါ ဘူးအ မေ
จจมูก
คิ้ว
ကိုကြ
เขา
คิ้ว
တော့လုံး ဝအာမ
จะหายใจออกไหม
เออคิ้ว
ဟုတ်အဲ့ဒီလက်ကြည့်
เฮ้ยนึกว่า
คิ้ว
ဟိုဘက်က ဟိုလုံး
จะเลี่ยง
เอาเหรอ
ဝဒီဟိုအစင်ဆက် ရမှာ
ลองมาคิ้วเลยไอคิ้วคิ้วได้คิ้วได้
มือได้
อ่ะเดี๋ยว
ကိုအကျွေး
ไหมมือ
ลองคิ้ว
ရရှိ နေတယ်
อ๋อมือ
เดี๋ยวลองคิ้ว
คิ้วเหรอ
နေပါပါဖဲ့ဆက်က လို့လဲတဲ့ အချိန်လေး ပြီး
มันจะติดไหมอะ เอาผมแล้วกัน
อ่ะได้ได้
ဟို
อ่ะตรงจอเลยฮะ
ဟို မဲဟို မဆမ်း ယောက်ျားလည်း ပါပြီ
อย่างเงี้ยนะ
เออ อ่ะ
ဟိုယူသွားတယ်
อีกสองที่ค่ะ
မတက်နိုင်တာလည်း တက်နိုင် နေပါပါဆက်
ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นป่ะ
ต้องหมดเลยเหรอฮะ
အမှန်သမီးကိုအနိုင်တော့နေ ကျင့်နေတာ
อ่ะปากอีกทีหนึ่ง
တော့ကမပေးကြရအောင် တော်လို့
ถึงขั้น แสดงว่าปากนี่คือเจ็บสุดใช่ปะ
เอาเอาข้างบนมาข้างบนมา
จะไม่เป็นคนแล้วเนี่ย
ဒီတော့
อ่ะข้าง
อ่ะมา
အဲ့
โอเค
เจ็บไหมเจ็บไหม
อายุ
ได้อยู่นะ
ทนก่อนนะ
เออ
ยุ่น ต้นเรามาอ่านโปรโมชั่นกันดีกว่า โปรโมชั่นเฉพาะ
โอเคครับ
ဒီအဲ့ လိုအပြင် နောက်တစ်ခါကို ကမပေးနဲ့ဘူး နောက်တစ်ခါ
วันนี้เท่านั้นนะคะ กับน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำส้มโชกุนนะปกติอะลังละ
ကို သမီးလာ ကြည့်လိုက် သမီး အားနာရပါ အောင်
ใช่ครับ
432 บาท
နေလို့ပေါင်း နဲ့ငါ တော့တော့
ราคาพิเศษวันเนี้ยลังละ 300 บาทเองอะ
ဘာဖြစ် အရေးကြီးလို့ ဆို ဟွန်း
แล้วในหนึ่งลังมีตั้ง
ถูกมาก
24 กล่องแน่
အဲ့ အားပါ
ต้นมีอะไรเสริมไหมอะ
ผมแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงให้พี่ยุ่นเขาให้พี่ยุ่นเขานี้ก่อน
ကို နေကလည်း ဥမာ တော့ အကျော်လာဝယ်တစ် ထောင် တစ်ထောင်နဲ့မ ရှိဘူး
อะไร
มีอะไรเสริมไหมพี่
လို့ပြောတာ ဒီ
พูดไม่ถนัดเท่าไหร่
อ๋อยังอะ โอเค อีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นมะม่วงอบแห้งนะครับ แบบชิ้นนะครับ ปกติเนี่ยลังละ 696บาทนะครับ
อืม
แต่ว่าเฉพาะในไลฟ์นี้นะครับ ราคาเพียง
နေဟိုနေ့တော့ ငါ
ลังละ
အကျော်ဖို့မပေးလို့ဆို
450 เองนะครับโอเค